ครับ
ครับ
ผมปอร์เช่ อ.วุฒิอุดรครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
วันนี้ชกพิกัดสี่สี่ครึ่ง
อ่ะก็มาชั่งครั้งเดียวเป็นไงเมื่อกี้
ผ่านเลยครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
คุมมาสามโลครึ่งครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ว่ามือซ้อมมีใครบ้าง
มีทรงสยามมีพวกโล่เงินอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับไฟต์นี้
ครับผม มาสัปดาห์หนึ่ง
อ่า ก็เต็มตัว
สองสัปดาห์
มาเร่งสัปดาห์หนึ่งแล้วก็เตรียมตัวมาแล้วก่อนนี้ครึ่งเดือน
ใช่ ใช่ ครับผม
นะครับ แล้ววันนี้เราต้องเจอใครครับ
เจอกับมีนโฮครับ
อ่าหรือว่าเพชรพยัคฆ์เคยเจอเขาไหม
ใช่ครับผม ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับผม มีแค่หมัดครับ
เออมีลูกบูนะ
ผม ครับผม
เราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ทำเกม
อืม
ปัดปัดเข่าเข้าเข่าเข้าใน
อ่า ก็พยายามใช้ฝีมือ
ครับผม ครับผม
ใช้เหลี่ยมตัวเนาะ แล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่อตกรครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ก็ชนะคะแนนทัพทีมสยามครับ
เออชนะมาวันนั้นชั่งเท่าไหร่
ชั่งสี่สี่ครับ
อ่า แล้วคุมกิโลน้ำหนักนี้
ผมก็สามโล
ก็ถือว่ายังปกติ
ครับผมได้อยู่
ไม่บีบเกิน
ครับผม
เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
สมุทรปราการครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยบู๊ดุดัน
อ่าหาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบสี่
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สามสิบสองครับ
ในชีวิตเคยชิงแชมป์มากี่ครั้ง
ไม่เคยครับ
นี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เออเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ครับผม ก็ขอให้กำลังใจปอร์เช่ อ.วุฒิอุดรคนนี้นะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า สวัสดีครับ ผมเพชรพยัคฆ์ เสือก้าวมวยไทยครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
อันนี้วันนี้ชกในพิกัด 100 ปอนด์ครับ
อ่า ก็มาชั่งครั้งแรกก็ผ่านเลยไหม
ผ่านแล้วขาดด้วยครับ
ผ่านเลยขาดเลยสบายเลย น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ใช่ครับ ก็คุมมาประมาณโล 2 โลครับ
ก็ไม่ได้บีบเยอะอะไร ซ้อมปกติเนาะ
ใช่ครับ ปกติครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายเสือก้าวมวยไทยครับ
ตอนนี้พวกมือซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีครูกับพ่อช่วยซ้อมให้ครับ
ครับ เก็บตัวมารวมๆกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้ เป็น เป็นเดือนเหมือนกันครับใช่ครับ
เป็นเดือนนะวันนี้เราก็ชิงแชมป์ด้วย
ใช่ครับ
เจอใครครับ
เจอกับปอร์เช่ครับ
เคยเจอเขามาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงครับ
ได้ดูแล้ว ก็ชอบครับ ชอบสไตล์การชกของเขาครับ แล้วเป็นมวยบู๊เหมือนกันด้วยครับ
แล้วจะ แล้วจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็น่าจะชนกันเลยครับไฟต์นี้ครับ
อืม คือเราก็ไม่ถอยอยู่แล้ว แล้วเราชนะต่อมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ประมาณ 4 ไฟต์ 5 ไฟต์ได้ครับ
อ่า ตอนนี้ความมั่นใจ
ก็มั่นใจครับ
เต็มร้อย
เต็ม 100 ครับ
คือยังไงเราก็ไม่มีถอยแน่ ๆ
ใช่ครับ
คือรอวัดที่ร่างกายเลย
ครับ
เราเดินตั้งแต่ยกไหนดีวันนี้
ก็ให้ติดตามบนเวทีเลยครับ ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูเลยว่าเดินยกไหน
ใช่ครับ ครับ
โอเคเอาเรา
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย
ครับผม อ่า ในชีวิตเราเคยชิงแชมป์มาก่อนไหม
ก็ถ้าในภูธรก็เคยครับ แต่ใน
อ๋อ
ในกรุงเทพยังไม่เคยครับ
ยังกรุงเทพไม่เคยแต่นี่คือเวทีในเมืองกรุง
ครับ ใช่ครับ
มาตรฐานก็ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุประมาณ 17 ครับ
เราคนจังหวัดอะไร
เป็นคนกรุงเทพครับ
ปล่อยๆกี่กิโลแล้ว
ปล่อย ๆ ก็ประมาณ ร้อย
สี่สิประมาณกี่โล
ประมาณ 101 102 ประมาณนี้ครับ
เออตีไปกิโลประมาณเท่าไหร่สี่สิบ
สี่ ประมาณ 47 ครับ
สี่เจ็ดสี่แปดนะ
ใช่ ครับ
พื้นเพเป็นมวยอะไรครับ
เป็นมวยบู๊อยู่แล้วครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
เอ่อ ได้ ได้ทั้ง 2 รอดูครับ
ได้สองสองการเลยเราสูงร้อยเท่าไหร่
ใช่ครับ ประมาณ 160 กว่าครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็ประมาณ 30-40 ได้อยู่ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพชรพยัคฆ์ เสือก้าวมวยไทยครับ
ครับ ขอบคุณครับ